สวัสดีครับ ผมลุงทุ่งแห่งช่องทุ่งพุทราครับ ช่องที่นำเสนอวิถีชีวิตของชาวจังหวัดนครราชสีมา ในด้านขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรม การดำรงชีพ การประกอบอาชีพ การทำมาหากิน อัตลักษณ์ของความเป็นโคราช โดยเฉพาะภาษาโคราช ช่องนี้เป็นช่องที่ใช้ภาษาโคราชในการดำเนินรายการตลอดรายการ วันนี้ก็มาไกลครับ มาถึงลำทะเมนชัยนะครับ อำเภอลำทะเมนชัย จังหวัดนครราชสีมา อำเภอสุดท้ายก่อนที่ออกไปสู่จังหวัดบุรีรัมย์เลย ก็มาดูเขาใส่ปุ๋ยยูคาครับ ของสองธวัชชัยเขา โอ้ย ทางมาก็ไกลก็ลำบากครับ เพราะว่ามันเป็นทาง จริงๆ ว่าที่มาแต่เมื่อวานนี่ฝนมันตก ก็เลยเปลี่ยนใจมาวันนี้ เพราะว่าดูทางเขาแล้วมันเป็นโคลน <laughs> ถ้าไม่ใช่รถโฟร์วีลก็ยากนิดนึงครับ ยูคาแปลงนี่อายุเป็นปีที่ 2 แล้วครับ ปลูกได้ 2 ปีแล้ว จำนวน 15 ไร่
มันใช้สามครั้งมัน
ทีมไม่เคยนับเงินนี่ครับเนี่ย โอ้ย ทีมนับเงิน นับเงิน นับเงินจ่ายค่าปุ๋ยเนี่ย <laughs> กำลังเตรียมอุปกรณ์ครับ ทีมงานก็กำลังเตรียมตัวครับ ออกมาแต่เช้าเช้า ยังไม่ได้กินข้าวกันเลย 15 ไร่นี่มันอยู่ไกลครับ โอ้ จากบ้านมานี่ก็ 40-50 กิโลไปได้วะ ถึงจำพวง 24 มาถึงนี่นะครับ แต่ก่อนปลูกมัน แต่ปลูกมันแล้วต้องมาดูบ่อยครับ โอ้ มาดูมัน 15 ไร่ ตั้งระยะทางตั้งไกล เดี๋ยวก็มาใส่ปุ๋ย มากำจัดวัชพืช มาไถหญ้าไถอะไร โอ้ย ยาก ก็เลยเปลี่ยนใจมาปลูกยูคา เดี๋ยวมาดูติดตามการทำงานครับทีมนี้ นี่ครับ ก็งามอยู่ครับ ต้นใหญ่แล้ว 2 ปี ปีหน้าก็จะได้นั่งนับเงินแหละ คือนับเงินไปใช้หนี้เขา <laughs>
ผมก็ไปทั้ง
งามครับ งาม เนี่ย ถ้าขายเป็นไม้เสาเข็มก็เกือบได้ เกือบจะได้ที่แล้ว แต่ว่ามีขายว่าอย่างนั้น <laughs> พอเปิดละกลิ่นอะไรฮึบมาเลย พูดไปบ่นไป ทำงานบ่นไปได้ พอมีสีสัน
งาม เม็ดเป็นงาม เม็ดขาวสะอาด
งามเป็นนางงามเนาะ
เออ ดูว่า
สมพอมันแพง แพง มันแพงก็งามนี่แหละ
มันเป็นแต่มันงาม สีขาวอยู่
ถ้ามันขี้เหร่มันมีที่มีแพงดอก
เออ เม็ดหน่อยไปด้วยแต่ก่อนเม็ดใหญ่กว่านี้ต้อง
ไร่ละ 12,000 ครับประกาศขายแล้ว ติดต่อมาที่ทุ่งพุทรานี่ครับคอมเมนต์มาเลย <laughs> เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบ หนึ่งในทีมงานของทุ่งพุทรานี่แหละ ยังไม่ได้ทำงานเลยกินน้ำแล้วโอ้ยมันจะพอไหวไหมนอวันนี้นอ อากาศมีร้อนครับวันนี้ แต่ว่าท้องฟ้าเนี่ย ปลอดโปร่งแต่ว่ามันเช้าอยู่ ถ้าอย่างงี้โอ้ยสายๆสักหน่อยนี่ร้อนแน่นอนเลย
เองนิดนะ
ลมก็
เองนิด
งบสงัด โอ้ทั้งไหมพร้อมครับ นะเอา เริ่มทดสอบเครื่องแล้วครับเสียงระงมเลย นี่ครับดูครับทีมงานแข็งแรงครับไม่ต้องยกให้เลย นั่งปุ๊บก็ลุกขึ้นเลย นะครับโอ้ย ถ้าไม่ใช่มืออาชีพนี่ต้องยกให้กันครับ มันหนัก ลุกแต่ตัวเจ้าของก็ยังลุกยากแล้วไปละครับ เป็นหว่านปุ๋ยยูเรียครับ ครั้งนี้เป็นการหว่านปุ๋ยยูเรีย มันใกล้กี่ได้แล้วก็ขอบำรุงอีกสักหน่อยนึง ทั้งสองสวัสดิ์ชัยก็เอาปุ๋ยไปลงไว้ตรง มุมสวนตรงนู้นแล้ว ถ้าฉีดพ่นถังนี่ไปมันหมดก็ไปเติมจากตรงเดินไปเดินมาพอดีนี่ต้องเดินกลับตัวเปล่าครับโอ้ทีมงาน ก็สนุกสนานแหละครับทีมงาน มันฉีดง่ายครับยูคามันสูงโปร่ง มันมีเหมือนมันสำปะหลัง มันสำปะหลังใบมันดกมันติดมันก็โอ้ฉีดพ่นมีค่อยไป อันนี้ฉีดพ่นสาดสาดสาด ไปได้ทีละหลายแถว นะครับ เสียงเครื่องระงมส้มแซวมาเลย มาถึงตรงนี้ก็ปุ๋ยหมด เกือบหมดพอดีครับ ก็มาเติมถังตรงนี้ ก็เดินไปก็ไปเติมตรงนี้อีกทีหนึ่ง
มันยกขึ้นนิดนึง ยกขึ้นอีกล็อกนี้ โอ้ย จังหวะมันออกหลายเลย ขาวบาด ธรรมดาน่ะ ทำไมมันติดกันนี่ เขาบ่ติดเขา รวมเป็นเขาเนาะ
เติมเต็มพอดีเลยครับ ถัง 25 ลิตรก็ประมาณสัก 20 กิโล โอ้ หนักครับ หนักกว่า 10 กิโลเนาะ หนัก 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 พร้อมแล้วก็เตรียมลุยกันอีก พิกัดตอนนี้ก็อยู่บ้าน เอ้า บ้านอะไรล่ะ ลืมแล้ว บ้านหนองไผ่มั้ง ตำบลขุยครับ อำเภอลำทะเมนชัย จังหวัดนครราชสีมา ออกมาไกลนิดนึง อำเภอลำทะเมนชัยนี่ แต่เดิมทีก็เป็นอำเภอชุมพวงครับ ตั้งแต่ 20 ปีก่อน เคยทำงานอยู่แถวนี้ 20-30 ปีแล้วแหละ 20 ปี 20 ปีนี่แหละ ก็แยก อำเภอชุมพวงก็แยกมาเป็นอำเภอเมืองยางกับอำเภอลำทะเมนชัยนะครับ ก็เป็นอำเภอที่ตั้งขึ้นใหม่ในภายหลัง แต่ตอนนี้ก็เก่าแล้วแหละ <laughs> ก็อุดมสมบูรณ์ครับ ป่ามัน พื้นที่แถวนี้ส่วนใหญ่จะเป็นป่ามัน ป่ายูคา ยังไม่เห็นป่าอ้อยเลย แต่ก่อนมาก็จะมีป่าอ้อยหลายอยู่ครับ แต่ตอนนี้เห็นแต่ป่ามัน มันก็ตามยุคตามสมัย เรื่องเกี่ยวกับราคาด้า เกี่ยวกับสภาพเศรษฐกิจด้านะครับ สภาพดินก็เป็นดินทราย ดินทรายออกคล้ำๆ นิดนึงก็พอใช้ได้ ยูคาก็ปลูกงามดีอยู่ครับ นะ เหมาะสมอยู่
จ้าจ้า นี่ดูงามเนี่ย
โอ้ได้ค่าแต่งใช่ไหม
เวลาไทยดูงามได้ไหม
ต้องได้ค่าแต่งได้ค่าแต่ง
ไว้ไว้ กดขาดิ กดขาเนี่ยทำไมไง กดเอาไปยกกันได้ที่เก็บหลัง
สบายมากครับแข็งแรงสักอย่าง ไหวแล้วครับ ใกล้จะเสร็จแล้วครับอีกสักเที่ยวเดียวก็เสร็จ อาจจะเหลือปุ๋ยไว้ซ้ำอีกอยู่ คือมา3 คนครับกับแป๊บเดียว แต่ว่าแป๊บเดียวก็เงินก็น้อย <laughs> แบ่งๆกันไปยามไม่มีงานทำครับ ทีมงานทำมาหากินด้วยกัน สางยูคาเล่นๆครับ <laughs> บางคนว่าโอ้สางทำไมจริงๆ ก็มีประโยชน์อยู่ครับสางยูคาออก เพราะว่า มันดูงาม ดูงามแล้วมันมีประโยชน์ตรงไหนเวลาเขามาดูตกลงราคากันครับอุ้ยป่ายูคาป่านี่ งามงามเนาะเราได้คุยได้ครับต่อรองราคา ว่างๆก็เลยมาสางเล่น พอสางแล้วก็ดูสวยครับ ข้างล่างโปร่งโล่ง นะมาสางเล่นเมื่อวันเป็นไงวะ เอาเหนื่อย ผมก็เหนื่อยแล้ววะทำงานเนาะ
อันนี้เรียงราคา อันที่สามไม่ใช่อะไรแล้วครับเพราะว่าพวกนี้นะมันแยกกินปุ๋ย
โอ้ใบมันอย่างกินปุ๋ยมันมีคืนต้น ครับ มันก็มีประโยชน์อยู่
สางรับผลมั้ง
เราต้องการให้ต้นมันสูงครับ ต้องการให้ต้นมันใหญ่ เพราะนั้นถ้ากิ่งมันหลาย มันก็สิชิงกิน คือปกติธรรมชาติของต้นไม้เนี่ยครับ ถ้ายอดมันมีถูกแดด มันจะมีปรุงอาหารครับ มันจะมีแต่กินอย่างเดียว ไอ้ที่เราเคยเรียน ลุงทุ่งเคยพูดไปแล้วครั้งหนึ่งเรื่องการสังเคราะห์แสง เวลามันดูดปุ๋ยขึ้นไปแล้ว มันจะใช้แสงแดดสังเคราะห์แสง ใบที่ถูกแดดนั่นแหละ มันถึงจะปรุงอาหารเพื่อมาหล่อเลี้ยงลำต้น ส่วนใบที่อยู่ในทรงพุ่มอย่างเงี้ย มันมีเลี้ยง มันมีผลิตอาหาร มีแต่กินของเขา ที่ว่าเรียกว่ากาฝากก็ได้ แต่ว่าจักมันสิน้อยใจไหมครับ โอ้ สางแล้วก็ดูดีครับ
อายุ 2 ปี เข้าปี 2
เข้าปี 2 เนาะ
ครับ
ปีหน้าก็สิเข้าปี 3
ปี 3
ก็ได้ขาย
กินได้ กินได้
เห็นแล้วเงิน เห็นแล้วเงิน
ใครหิวก็กินได้
ปลายปีนี่ก็พอได้เนาะ
ครับ ถ้าราคาถูกใจถูกต้องกันก็
แต่ถ้ายังมีเดือดร้อนหรือราคามีนี่ก็ใจเย็นเนาะ
ครับ นั่นเอง
ก็ต้องเก็งราคาได้ครับ เขาคิดคำนวณได้ว่าจะขายตอนไหน ราคาบางทีมันมีขึ้นมีลง ตามความต้องการของตลาด
ตามความเดือดร้อน
โอ้โห ตามความเดือดร้อน ตลาดนี่ไม่เกี่ยว เดือดร้อนตอนไหนเอาตอนนั้นแหละ
ไปส่งลูกเรียน นี่คืออนาคต เงินอนาคต
สางไว้เรียกราคากับสางตอนเลาะๆ นาสวนอย่างนี้แหละครับ ข้างในไม่ต้องสาง
ต้องหาเวลามาสาง
คือมันไกลครับ ไม่มี โอ้ ค่าน้ำมันรถไปกลับนี่ก็เท่าไรเข้าไปแล้ว มันลากได้ คือรถพ่วงพอสมควรจะลากสวนยูคาไปไว้ไกลๆ บ้าน สำหรับคลิปนี้ ตอนนี้ลุงทุ่งกับทีมงานก็ต้องขอลากันแล้ว เอาไว้พบกันคลิปหน้า ก็ฝากกดกระดิ่ง กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการถ่ายทำนำเสนอวิถีชีวิตของชาวจังหวัดนครราชสีมากันต่อไป พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ